เอาละครับผม มาเล่นกัน เล่นเป็นอะไรก่อน เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม อย่าลืมเข้าไปรับของกันนะ ของเราได้มาจากในเห็นคำว่า shop มะเนี่ยเข้าไป shop เข้ามาใน shop แล้วเรามีฟรี10อันกดรับไป มีของที่ต้องการไหมมีข้าวโพดราคา1,000อาซื้อ บูมแมลง 5,000 ไม่อยากซื้อบูมแมลงว่ะ <laughs> แต่ต้นเกมมันต้องมีมันต้องมีต้องซื้อมันจำเป็นต้องซื้อ โอเค มาอัพของกัน ตอนนี้บูมแมลงราคา150แล้วราคาถูกลง แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นนะเป็น30น่าจะเล่นค่อนข้างได้ง่ายแล้วล่ะ เพราะว่าบูมแมลงเวลสูง มาเราจะไปเอาบล็อกช้อยกัน บล็อกช้อย กวางตุง สิ่งแรกที่เราต้องมีคือ ดอกทานตะวันตัวนี้ และก็ บูมแมลงของเราหายโอ้เจอละนี่ เอานี่ไป ทำลายหลุมฝังศพโอเค มารี แข่งไว้ก่อนนะ <coughs> มาพืชเริ่มมาแล้วไม่ใช่พืชสิซอมบี้ เบลอจัดเบลอจัด อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาเรายังไม่พร้อม โอเค ซอมบี้ตายเร็วอยู่นะ ตั้งแต่อัพปืนมาเนี่ย โอเค final แล้ว โอเค ไงล่ะ ได้ bok choy มาแล้วครับผม มีอะไรให้เรารับบ้างเนี่ย กดรับทั้งหมดเลย โอเค นี้ confirm ทั้งหมด ได้ bok choy ได้เงินมา โอเค น่าจะหมดแล้วนะ แล้วก็ผมมา ขออัพ ที่ทำลายหลุมฝังศพก่อนนะ bok choy เราขอโทษนะ <laughs> เราไม่สามารถที่จะเอาเธอมาได้ เพราะว่าเราชอบบูมแมลงอะ ขอโทษนะ ปึ๊บ ชึบ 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 โอเค สร้างทางตะวันเสร็จแล้วนะครับ ล่าสุดหมาเห่าแล้ว หมาแถวบ้านเห่าแล้ว อะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าเปล่า ไม่แน่ใจนะ final แล้ว โอเค ชนะ ไงล่ะ ไงล่ะ อะไรเนี่ย อันนี้ห้ามเสียดอกทานตะวันไปนะ โอเค Sunflower เราไม่เสียไปอยู่แล้ว นี่มันระดับไหนแล้ว มาเยอะจัง เดี๋ยวนะ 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 มาเยอะเกินแล้ว กินของเล่นไปก่อน อย่าเพิ่งกิน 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 <laughs> เกือบแพ้ <laughs> โอเค มาดูกันเราได้อะไรบ้าง ได้ตังค์มาก่อนเลย ของดี มาครับผม นี่เลย สิ่งที่ต้องอัพสิ่งแรก ของดี อาหารกับปืน101เอามาทำไมเนี่ย ออกไป ฉันไม่ต้องการแก พีชูเตอร์ มาแล้วนะครับผมตัวนี้มาแล้ว อ้าวมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมาเร็วเกิน ยังไม่ทันตั้งตัวเลยมาแล้ว ยังไม่ทันตั้งตัวเลยมาเร็วจังเลย ยังตั้งแถวยังไม่เสร็จเลย บ้าจริง โอเคน่าจะตั้งเสร็จหมดแล้วนะ โอเค ไงล่ะชนะ <laughs> มา เขาบอกว่าห้ามใช้พืช เกิน14ตัว โอเค ห้ามใช้เกิน14ตัวเหรอ มีอะไรบ้างที่ห้ามใช้เกิน ถ้าห้ามใช้พืชเกิน14ตัว เราก็ต้องเน้น ไอ้นี่ปะ เน้นยื้อเกมให้นานๆเพื่อที่จะเก็บเงินซื้อบูมเมอแรงไว้ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ เราจะตั้งไว้แค่นี้พอละ พอละ พอละ ตั้งแค่นี้พอละ ชนะ เห็นไหมชนะง่ายๆ โอเค รับของ confirm น่าจะหมดแล้วนะ มาอีกตาหนึ่ง โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าโทรศัพท์เริ่มร้อนละ พัดลมเริ่มดังละ ใช้เงินไม่เกิน 2,200 โอเค ใช้ไม่เกิน 2,200 ได้เลย อันนี้ขอเลือกมั่วๆไปก่อนนะ ใช้ไม่เกิน 2,200 ไหนลองดูดิ ไม่พอ <laughs> ไม่พอแฮะ โอเค คิดว่าน่าจะตั้งประมาณนี้ โอเค เห็นไหมแค่นี้ตั้งแค่นี้ก็ชนะแล้ว ไม่ต้องไปเติมตรงเติมตังหรอกเกมเนี้ย จริงๆไม่ต้องเติมตังเหมือนผมก็ได้ พวกคุณบอกว่าพวกคุณแบบอยากโหดต้องเติมตังเงี้ย ไม่จำเป็นนะครับผม เนี่ย อย่างที่ผมเล่นให้ดูอะ ผมตัวฟรีทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ปึ๊บ อันติไป รู้สึกซอมบี้เดินช้ามาก นี่ขนาดรีแล้วนะเนี่ย โอเค เป็นไงบ้างครับผม ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ